หนูโดนนอกใจค่ะเขาให้เหตุผลว่าเหงา ทำไงคะทั้งๆที่อยู่เกาหลีด้วยกันแต่เขาเลือกที่จะไปคุยกับคนที่ไทยหนูต้องทำไงคะ อ๋อตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ด้วยกันยังเหงา ปล่อยเขาก่อน ผม เอ่อตอนช่วงวัยรุ่นเนี่ยตอนที่ผมยังยังมีความเจ้าชู้อยู่ มันจะมีช่วงอารมณ์หนึ่งผมจะบอกคนรักเลยว่าบอกแฟนผมว่า เธอตอนนี้เราเริ่มเป็นอีกแล้ว ความรู้สึกนั้นมันเข้ามาอีกแล้วถ้าความรู้สึกนั้นมาเมื่อไหร่เราจะเตรียมตัวรับมือกับมันทันทีเพราะมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ซึ่ง ผมจะรู้เลยว่าถ้าความรู้สึกนี้เกิดปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งเราจะทะเลาะกัน พอเราทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผมไปมีคนอื่นหรือไปคุยกับคนอื่นทันที แล้วมันเป็นกัน เป็นกันหลายครั้งมากไม่ใช่ว่าเขาเป็นนะผมเนี่ยเป็นตัวเองเนี่ยรู้รู้ความรู้สึกของตัวเองว่าเมื่ออะไรก็ตามที่ความรู้สึกนี้เกิดเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่ง ผมเข้าใจนะผมเข้าใจในมุมของคนที่อยู่ด้วยกันแล้วแล้วมันมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเพราะบางครั้งเนี่ย ยิ่งเราอยู่ใกล้กันมากเท่าไหร่ มันยิ่งไกลห่างกันมากเท่านั้นนะ ทำไมเราถึงไกลห่างกันรู้ไหม หนึ่งคือเราไม่มีความคิดถึงกันเลย เพราะมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันอยู่ใกล้กันตลอดเวลามันไม่มีความรู้สึกคิดถึงเลย แล้วความคิดถึงนี่มันเป็นของขวัญของความรักนะ มันทำให้เรายังรู้สึกว่าเรายังรักเขาอยู่เสมอ มันมันเป็นความรู้สึกที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังอยากมีกันอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นยิ่งอยู่ใกล้ความรู้สึกคิดถึงมันยิ่งหายไปมันยิ่งทำให้เราเหมือนอยู่ไกลกันมากขึ้นและที่สำคัญยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งดูแคลนกันมากขึ้น ยิ่งปล่อยปละละเลยกันมากขึ้นยิ่ง ยิ่งไม่สนใจใส่ใจกันมากขึ้นไอ้สิ่งเหล่านี้แหละไอ้ความไอ้ความคุ้นชินของเรานี่แหละมันกำลังจะก่อให้เกิดความเบื่อหน่าย พอมันไปถึงจุดที่มันเกิดความเบื่อหน่ายเนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญ ความเบื่อหน่ายเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็ก่อให้เกิดเหมือนมีก็เหมือนไม่มี อารมณ์ของมันจะเป็นเหมือนกับว่ามีความรักอยู่ก็รู้ทำไมรู้สึกเหงาก็ไม่รู้ มันก็จะเรียกร้องอยากที่จะไปมีใครอารมณ์นี้แหละคืออารมณ์จุดเริ่มต้นของการนอกใจ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการนอกใจ อารมณ์ที่มันส่งผลทำให้เกิดความเบื่อความเบื่อเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดความเหงาความรู้สึกแปรปรวนเลยตอนนั้น มันก็จะส่งผลอย่างนั้นวิธีการแก้ไขเนี่ยมันจะต้อง ลงดีเทลลงรายละเอียดพอสมควรมันต้องเจาะลึกพฤติกรรมเข้าไปดูในพฤติกรรมของเราของเขาว่ามันจะต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องแก้ตรงไหนพอสมควรถ้าวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน มันยังมีโอกาสที่จะดีได้โอกาสที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือมันจะถูก reset ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเดินทางมาถึงจุดที่มันเบื่อเนี่ย เบื่อเสร็จแล้วมันจะเกิดการนอกใจนอกใจเสร็จจะเลิกลา ถ้าเกิดว่าเราจะ reset มันเบื่อเราจะข้ามการเลิกลากลายมาเป็น กลายมาเป็นช่วงโปรโมชั่น เราจะรู้สึกรักกันมากขึ้นมีรู้สึกหลงกันมากขึ้นในช่วงที่เรากลับมาเพราะฉะนั้นมันมันจะถูก reset ได้ถ้าเราแก้ไขมันอย่างถูกต้อง แต่เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น วิธีการง่ายๆให้เราพยายามเตือนตัวเองตอนเนี้ย ที่เราได้เจอได้อยู่ด้วยกันเนี่ยพยายามพูดคุยกับเขาให้เราใส่รอยยิ้มลงไปด้วย อันนี้วิธีการเบื้องต้น แต่ถ้าเราอยากได้รับวิธีการแบบละเอียดก็ทักเข้าไลน์พูดคุยกันนะ